น้ำออกแล้วก็อันเนี้ยใส่สามขวดเลย ขวดนึงไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยมีดเหี้ย พี่โบมีดเฮีย ถ่ายวิดีโออยู่
สวัสดีครับผม หนุ่มบ้านโนนครับ วันนี้มาอัปเดตเจ้าเยียให้ดูครับ ก๋อยเยียครับ มีคนขอมาครับ บอกว่าอัปเดตเจ้าเยียให้ดูหน่อย นี่ครับบก๋อยเยีย แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ เพิ่งออกจากเล้าผสม เพิ่งออกจากเล้าผสมได้ อาทิตย์นึงครับ ตัวนี้ ยังยังไม่แบ่งนะครับนี้ยังไม่แบ่งมี เอฟ ซี ถามแบ่งครับ ตัวนี้ผมยังไม่แบ่งขอเก็บไว้ก่อนครับ เป็นก่อยร้อยครับตัวนี้ สมบูรณ์มากครับตัวนี้ แข็งแรง เพิ่งจะออกมาทำเนื้อทำตัวได้ ไม่กี่วันเองครับ ออกจากคอกผสมมา เพิ่งจะเช็ดน้ำได้ สามสี่วัน เป็นใครมาสักคนวะ เป็นมีใครมาสักคน ทีมงานนะ
เป็นงานไอ้นุ่มมโนนะ
แกง แกงขี้เหล้าแกงขี้เหล้าอ่ะ อืม
ยังยังพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยน่าจะคุยกับลูกสาว พี่ต่อพี่ต่อซักผ้าค่ะ
ดูไก่ต่อมาหลายวัน วันนี้มาดูไก่ชนครับ ไก่ชนไม่ได้อัปเดตลงหลายวันนะครับ มัวแต่เข้าป่า ฝึกไก่ต่อครับ วันนี้มีเวลาเอาปลาก๋อยเยียมาให้ชมครับ มี เอฟ ซี ถามมาถามหาอยากชมครับ อยากดู ก็เลยมาให้ดูครับ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ไก่ชนทั้ง เอฟ ซี ไก่ต่อครับ บอกไว้ก่อนครับตัวนี้ยังไม่แบ่งนะครับ ขอเก็บไว้ก่อน ปลาก๋อยเยีย ก๋อยร้อยครับตัวนี้
แต่มันรุดนะ
บ้ากัดครับ เชิงชนดีครับ ไก่สิบเดือนนี่แหละครับ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน ชมไปเรื่อยๆครับทุกคน เหลือแต่ถ่ายยาครับ จับถ่ายยาถ่ายพยาธิ ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิเลยครับ แต่ก็สมบูรณ์ครับตัวนี้ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน สำหรับ เอฟ ซี ไก่ต่อไก่ชน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ